เส้นทางที่2นะคะ ถ้าเราเดินทางมาจากเส้นมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนาะ เราก็จะเลี้ยวขวาตรงโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยนะคะ ซ้ายมือของเรานะคะก็จะเป็นวัดนะคะ แล้วก็ขวามือเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียน ก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ พอตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับศูนย์เรียนรู้เนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆนะคะ เอาไว้ให้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้มีพูดผีปีศาจมาสิงอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคน พอเจอแล้วนะคะ ก็ตรงมาตามทางได้เลยค่ะ พอเราขับตรงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะเจอทุ่งนาเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของเรา และซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นไอลินสันทรายนั่นเองค่ะ พอเราเลยไอลินสันทรายมานะคะ ทุกคนก็จะเจอกับทางแยกเนาะ ซึ่งแยกนี้นะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ พอเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะ ก็จะเจอสุสานบ้านทุ่งยาวนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือของเรา อันนี้คือเรามาถูกทางละ ก็ตรงมาตามทางได้เรื่อยๆเลยค่ะ พอเราตรงมาตามทางเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับแยกนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยวขวาเนาะ แล้วก็ขับตรงไปได้เลยค่ะ พอเราขับตรงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะเจอกับบ้านโยริวของเราเองค่ะ ทุกคนก็คือเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ ก็คือโครงการโยริวของเรานั่นเองค่ะ